สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวกล่องของเล่น โมเดลสัตว์ป่านะครับ ว่าจะมีอะไรบ้าง โดยที่ข้างในกล่องจะมีสัตว์อยู่ สิบสอง ชนิดนะครับ มาดูชนิดแรกกันดีกว่า ว่าในกล่องจะมีอะไรอยู่บ้าง มาเริ่มกันเลยครับ หน้าตาในกล่องมันก็จะบรรจุไว้อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้ ผมยังไม่ได้แกะป้าย ออกเลยนะครับ มาดูที่ตัวแรกดีกว่านะครับ สัตว์ป่าน่ารักของเรา เริ่มจากฮิปโปโปเตมัสนะครับ ฮิปโปโปเตมัสตัวนี้นะครับ จะเป็นสัตว์ที่อยู่ในแอฟริกา หน้าตามก็น่ารักประมาณนี้นะครับ แต่ความจริงแล้วมันเป็นสัตว์ที่อันตรายมากเหมือนกัน ฮิปโปตัวนี้นะครับ วัสดุที่ทำ ก็ดูนิ่มใช้ได้นะครับ ดูเหมาะมือทนทาน ไม่น่าจะเสียหายง่ายนะครับ ตัวต่อไปนะครับ เรามาดูช้างดีกว่านะครับ ช้าง เราจะพบว่ามันจะมีอยู่สองทวีปด้วยกันนะครับ จะมีช้างแอฟริกากับช้างเอเชีย โดยที่ช้างแอฟริกาจะมีความใหญ่โตและดุร้ายมากกว่านะครับ แต่ ไม่ว่าช้างชนิดไหน ด้วยขนาดของมัน เพียงแค่มันออกแรงเบาๆก็ทำให้มนุษย์ของเราได้รับอันตรายได้แล้วนะครับ ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น เจ้าแรดตัวนี้นะครับ เจ้าแรดตัวนี้ เป็นสัตว์ที่สายตาไม่ค่อยดีนะครับ อาศัยอยู่ในแอฟริกาเช่นเดียวกัน โดยที่เจ้าแรดนี้ มันไม่ค่อยว่าพบเจอว่าจะทำร้ายมนุษย์เท่าไหร่ เพียงแต่ว่า งอของมันถือว่าเป็นของมีค่ามากนะครับ ทำให้ โดนพรานในป่า ล่าออกไปขายได้เป็นเงินเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ ปัจจุบันนี้มันถือว่าเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ชนิดหนึ่งเลยนะครับ ตัวต่อไปนะครับ คราวนี้จะเป็นสิงโต เจ้าสิงโตตัวนี้นะครับ ไม่ต้องบอกก็รู้แล้ว ทุกคนคงรู้จักกันดี เพราะมันคือเจ้าป่านั่นเอง ความอันตรายของมันก็คือเขี้ยวและเล็บของมันนะครับ ปีปีหนึ่งมันก็ฆ่าคนไปไม่ใช่น้อยเหมือนกัน ถิ่นอาศัยของมันก็คือแอฟริกานะครับ ตัวต่อไปจะเป็นยีราฟนะครับ เจ้ายีราฟนี้นะครับ ก็จะอยู่ในแอฟริกาเช่นเดียวกัน ปัจจุบันมันได้ชื่อเป็นสัตว์บกที่ตัวสูงที่สุดนะครับ มันไม่เป็นอันตรายนะครับ มันค่อนข้างเป็นสัตว์ขี้อาย ถ้าเจอมนุษย์มันก็จะวิ่งหนีทันที ตัวต่อไป จะเป็นเสือดาวนะครับ เจ้าเสือดาวตัวนี้นะครับ จะเป็นสัตว์แอฟริกาเช่นเดียวกัน และแน่นอน ขึ้นชื่อว่าเสือแล้วแล้วก็ มันมีความอันตรายไม่แพ้พวกสิงโตเลยทีเดียว โดยเจ้าสัตว์ชนิดนี้มันจะเป็นนักซุ่มโจมตีนะครับ ที่อยู่อาศัยของมันนอกจากแอฟริกาแล้ว มันก็ยังมีอยู่ตามเอเชียปะปายนะครับ แต่จะมีมากที่สุดในแถบอินเดียนะครับ ฝั่งเอเชียเนี่ย ตัวต่อไปของเรานะครับ จะได้แก่ ซีบราม้าลายนะครับ เจ้าม้าลายนี้ก็จะอยู่ในแอฟริกาเช่นเดียวกันนะครับ โดยที่ ลายบนผิวหนังของมันเนี่ย เราจะนำมา ทำเป็นเส้นทางม้าลายนะครับ หรือสัญลักษณ์ของการ ให้เดิน ข้ามถนน ตัวต่อไปนะครับ ก็จะเป็น กอริลลานะครับ โดยที่กอริลลานี้พื้นที่อยู่อาศัยของมัน ก็คือแอฟริกาเช่นเดียวกันนะครับ กอริลลาตัวจ่าฝูงตัวเพศผู้เนี่ย จะมีขนาดใหญ่มากเลยนะครับ เราเรียกมันว่ากอริลลาหลังเงิน ซึ่งกอริลลาพวกนี้นะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็ถือเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ชนิดหนึ่งเหมือนกัน ร่างกายของมันแข็งแรงกว่ามนุษย์ ถึงเกินกว่าสิบเท่านะครับ ฮิปโป ช้าง แรด สิงโต ยีราฟ เสือดาว กอริลลา และก็ ม้าลายนะครับ ตัวต่อไปก็ยังเป็นม้าอยู่นะครับ ก็คือตัวนี้ ซึ่งม้าเนี่ยเราก็จะมองเราก็จะมองหาได้ทั่วไปตาม ทวีปต่างๆทั่วทั่วโลกนะครับ มันไม่ใช่สัตว์หายากอะไร โดยที่ได้ชื่อว่าเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างวิ่งเร็วทรหดนะครับ ตัวต่อไปของเรานะครับ ก็จะเป็น หมีขั้วโลกนะครับ หมีขั้วโลกหรือที่เราเรียกว่าโพล่าแบร์นะครับ มันจะเป็นสัตว์กินเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่บนบกนะครับ อาหารหลักของมันก็คือแมวน้ำ แล้วก็พวกวาฬตัวเล็กๆที่ว่ายอยู่ตามขั้วโลกนะครับ ปัจจุบัน น้ำแข็งทั่วโลกขั้วโลกกำลังละลายไปเรื่อยๆนะครับที่อยู่อาศัยของมันก็หายไปเรื่อยๆเหมือนกัน มันจึงถือว่าเป็นสัตว์มีความเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกันนะครับ มาดูตัวต่อไปกันนะครับ นั่นก็คือ เจ้ากวางตัวนี้นี่เอง
เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็คือ กวางเอลนะครับ เจ้าตัวนี้นี่ ก็กวางเอลนะครับ ก็มีการแนะนำกันเข้ามานะครับ ว่าตัวนี้ไม่ใช่กวางมูส ซึ่งตอนที่เป็นแยก อี พี ไว้นะครับ ก็แนะนำว่ากวางมูสไป ก็ตอนนี้ นำ อี พี ทั้งสามมารวมกันนะครับ ก็ ขอแก้เป็นกวางเอลนะครับ ซึ่งเจ้ากวางเอลนี่ก็ อาศัยอยู่ในทวีปอเมริกาเหนือนะครับ ปัจจุบันก็ ถือว่าใกล้สูญพันธุ์ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นกวางที่โดนล่าอย่างหนักมาก ทำให้มันต่างอพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยนะครับ ก็คืออเมริกาเหนือ
ตัวต่อไปนะครับ ตัวสุดท้ายของเราในกล่องแล้ว นั่นก็คือ เสือโคร่งนั่นเองนะครับ เสือโคร่งนี้จัดว่าเป็นสัตว์ประเภทแมว ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ โดยตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือเสือโคร่งไซบีเรีย แต่ว่าเสือโคร่งนั้นจะอยู่ตามทวีปต่างๆ ก็คือยุโรป เอเชีย ซึ่ง เขตเอเชียนั้นก็จะมีเสือเบงกอลที่อยู่ตามแถบอินเดียนะครับ แล้วก็เสือโคร่งมาลายูก็จะอยู่แถวประเทศไทยของเรานี่เอง โดยที่ ปีปีหนึ่งนั้นก็มีเหยื่อของเสือโคร่งพวกนี้ ที่เป็นมนุษย์ของเราเนี่ยก็จะมีพอสมควรเหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นสัตว์อันตรายชนิดหนึ่งเลยทีเดียว จากที่ผมจับจับมานะครับ ยางที่ใช้ผลิต ของเล่นพวกนี้ถือว่า อยู่ในเกณฑ์ดีเลยทีเดียวนะครับ น่าจะไม่พังง่ายทนมือทนเท้าพอสมควรนะครับ ดังนั้นก็ขอจบการรีวิวไว้ก่อนเท่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ